สวัสดีครับขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่งานเกษตรกำแพงแสนนะครับและเราก็มาอยู่กับยันม่าโซลิดนะครับทุกคนรถสัญชาติอินเดียขนาด110แรงม้านะครับก็ต้องขอบคุณไปผ่านม้าบินเปกัสซัสด้วยนะครับที่ได้เป็นผู้สนับสนุนออกทุนให้เราได้มาเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนในครั้งนี้นะครับอ่ะมาทุกคนนี่ครับยันม่าโซลิดครับ110แรงม้าผมบอกเลยว่าใหญ่บึกอึกอลึกอึกอึกเลยครับนี่ยางหน้านะครับเป็นยางเรเดียนทุกคนน่าจะขอบ 24 แต่น่าจะดูหน้ากว้างถ้าเราเอาภาษาเราง่ายๆก็น่าจะเป็นประมาณ 13.6 24 นะครับส่วนยางหลังนะครับก็ขอบ 34 เลยทุกคนโอ้โห ก็น่าจะเป็น 18.4 ขอบ 34 นะครับจากข้างหน้านะครับดูโอ้โห รอ เปิดฝาโปรงไงวะ นี่ขึ้นมาด้านบนนะครับโคตรกว้างเลยครับ มีลูกหมากนี้นะครับช่วยเลี้ยวในเขียนว่าโซลิดนะครับพวงมาลัยปรับได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคันเร่งมือเนาะก็มีสวิตช์โอ้ยไฟฟ้า เปิดปิดเพลาหน้าไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็น diff lock ว้าล็อกกันฟรีก็ไฟฟ้าอันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ โอ้อันนี้เกียร์นะครับก็1 2 3 4 4เกียร์นะครับอันนี้เป็น1กระต่ายแล้วก็เต่านะครับ อันนี้เป็นเกียร์ low เกียร์ high อยู่นี้นะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นคันควบคุมนะครับคันโยกอันนี้น่าจะเป็น ripper ตัวต่ออุปกรณ์เสริมทางด้านหลังแต่นี่ที่เจ็บครับเจ็บปวดรวดร้าวก็คือ ไฟฟ้าครับทุกคนยกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลังอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นเบรกมือเหมือนรถยนต์ อันนี้เป็น PTO อะไรวะ เปิดปิด PTO เหรอ No off อันนี้เป็นตัวเลือกนะครับก็มี540 กับ 540e เนาะ ส่วนอันนี้ โอ้คันโยกเยอะจัดไม่แน่ใจครับอันนี้เป็นคลัตช์นะครับ ขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนนี้เหมือนนั่งอยู่บนรถถังเลยนะครับเสียดายที่เปิดฝาโปรงหน้าไม่ได้ครับ ดูด้านท้าย อะไรกันเนี่ยนี่มือผมจับแล้วนะครับทุกคน กระบอกยกหลังอะ อะไรโคตรใหญ่อย่างนี้วะโอ้โห ดูแขนดิแขนกล้ามปูอะไรนี่แบบโคตรใหญ่เลย ripper ตัวต่ออุปกรณ์เสริม ให้มากี่ตัววะ เยอะจัดทุกคน มาบอกไม่ถูกเลยครับรายละเอียดมันเยอะทุกคน นี่ครับตัวต่อด้านหลังนะครับเป็นเหมือนของรถพ่วงก็มีแบบคานลากของรถไถก็มีแบบสลักล็อกตรงนี้ก็มีให้มา3จุดเลยนะครับดูแข็งแรงมากเหล็กนะครับแล้วดูนี่ แขนยกทุกคน2นิ้วเลยประมาณ2นิ้วเลย หนาสุดๆนะครับแล้วก็ตัวแขนข้างก็เป็นแบบดึงสลักเนาะ รถอินเดียนี่มันสุดยอดนะทุกคนนะ เราได้ดูคลิปรถอินเดียนะที่มันแบบใช้งานกันแบบสุดโหดนะครับรถอินเดียเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสุดทนอึกๆแขนตาไก่ทุกคนเป็นแบบนี้เลยครับ ซึ่งใส่ง่ายนะทุกคนเนี่ยแค่ยกอันนี้แล้วก็หลุดออกมาเลยอ่ะทุกคนแค่ปลดเราไม่ต้องเสียบสลักอยู่เป็นแบบตาไก่แบบนี้นะครับ ทั้ง3จุดเลยนะให้มาทั้ง3จุดเลยวะ ถูกใจกระบอกยกเนี่ยแหละทุกคนเนี่ย ใหญ่มาก ยกได้ประมาณสัก4 ตันได้มั้งผมว่าเนาะใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับสวยสวยนี่บังโคลนตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงไม่ได้เหรอ
พี่สวัสดีครับ
ครับ เราเปิดฝากระโปรงได้ปะ
ได้ครับวันนั้นผมเห็นพี่เขาเปิดอยู่
อ๋อเปิดได้หน่อยนี่เรามีคนมาช่วยชีวิตแล้วครับ ตอนแรกพี่ก็ว่าปุ่มนั้นนะตรงนั้นอะแต่มันก็ดึงแล้วมันไม่ขึ้นอะใช่ไหม
ปุ่มนี้ครับ
เออนั่นแหละแต่มันไม่ขึ้น อ๋อเปิดได้แล้วครับ โอ้ย เครื่องยนต์4 สูบ110แรงม้ามีเทอร์โบแล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์เนาะ มันเป็นเครื่อง direct หรือ common rail เนี่ย
เป็นเครื่องคอม
common rail ใช่ปะเออน่าจะ common rail เนาะ
เพราะตอนที่เขาสตาร์ทเครื่องเงียบก็เหมือนรถกระบะทั่วไป
แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิก โหปั๊ม3แถวเลยวะปั๊ม3ที่จริงปั๊มรถไถมันจะมี2ลูกอันนี้แยกเป็น3เลยอ่ะ1 2 3ปั๊มไฮดรอลิก3เลยนะครับอันนี้เป็นไดชาร์จนะครับใบพัด แบบเหล็กนะครับนี่เทอร์โบหอยโข่งไม่รู้จะปู้หรือเปล่าทุกคนแล้วก็นี่เป็นท่อนะครับขึ้นมานี่ อุ้ยบังโคลน อุ้ย เฮ้ย เอ้ยยะ โอ้มันทำแบบสวิงได้ด้วยครับบังโคลนนะ ก็ช่วยในการเลี้ยวมันจะได้ไม่ติดนะครับจะได้เลี้ยวเยอะนะทุกคนนี่ ครับส่วนคานหน้านะครับก็เป็นระบบเปิดน่าจะของคาราโร่เหมือนกันแหละทุกคนโอ้กรองอากาศแบบ power core ด้วยครับทุกคนนี่แบบ power core คือมันจะเป่าเอาฝุ่นหยาบออกไปโดยใช้แรงของพัดลมนะครับนี่เป็นท่อ ดูดลมเอาฝุ่นหยาบออกไปนะครับ สุดเบอร์ว่าให้ power core มาเลยว่า เฮ้ยมีปั๊มลมด้วยทุกคนนี่ แต่เขาไม่ได้ต่อไอ้ยะ ปั๊มลมนี่แบบสุดยอดนะถ้าเรามาเสียบสายนะครับเป่าฝุ่นเป่าอะไรที่กรองที่หม้อน้ำนะโอ้ สุดเบอร์เลยอันนี้เป็นกรองดีเซลอันนี้ก็น่าจะกรองดีเซลนะครับ ก็เนี่ยครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอ้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับทุกคนโซลิด ยันมาโซลิดรถสัญชาติอินเดียนะครับอึกดึกทนดูจากโครงสร้างแล้วแบบบึกบึนมากเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าสนใจดุดันแบบไม่เกรงใจใครทุกคนอ่ะโอเคครับแล้วเราก็ขอบคุณใบผานมาบินเปกัสซัสด้วยนะครับที่ได้เป็นผู้สนับสนุนให้เราได้มาเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนในครั้งนี้แล้วเราชมในคลิปหน้าผมจะไปรีวิวรถคันไหนอีกเราชมได้เลยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ